อ่ะ คุณพวกผมไม่ไปไหน
มีเซียวให้เทียนจะฆ่า
คือนั่นนี่
Izinum brile nepa.
East tiny tool me.
Sun.
We sparty sebreu, yamaboksen wa, hop kunik, demfa, tenjebomi high.
น่าเกลียดใช่ไหม
Mile.
ต้องไป
Heis, namag the haimi smord forth. Kun masks of Titina.
And that when he would hurt, I'll sweet that orsh major skiwin.
Bot pef the sproth board. Kamanike you. Risui no
Since the mangits apples cohen. So pagami talk tang teacher cow now.
Nout, in a prad?
ฉันแค่ไม่อยากคนอื่นเดือดร้อนแอนอย่าคิดมากเลย
ข้อมูลสาวใช้ของเสี่ยวไห่เทียนตามที่ท่านเพ่ให้ฉันสืบ
Sinjui.
นี่คือชื่อปัจจุบันของเธอ ฉันยังสืบได้ว่าเธอแซงเคยใช้ชื่อว่าเรนซิน คาราดิสบักสิบห้าบะ
Flowers cord.
ใช่มนุษย์เก้าสิบห้าแมปไปที่ลิววิคนตาย
ช่วยด้วย
อย่าวิ่ง วิ่งอีกเดียว ฉันจะหักขาเธอ หยุดอยู่ที่นั่น
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
In stepdad strange.
ต้องการ น้องสาว พวกเรามารับจ้างทำงานนี้ คืนนี้นอนกับพวกเราไหม เราจะคิดว่าไม่จับเขา ใช่ไหมฮ่าพี่ใหญ่ เธอนี่ไม่รู้จักดีไม่ดีเลย ฉันจะฆ่าเธอให้ได้ อ้า ให้เด็กหน่อย อ้า ไอ้ผู้หญิงบ้า ใช้มีดเป็นไหม ให้พี่สอนหน่อยนะ
Nim chuchi yu that winga
พี่คุณคือใครกันแน่ คุณเนนซิน สวยและฉลาดจริงเลย
เป้เย็นโจ คุณมาที่นี่ทำไม คุณตามสืบฉันเหรอ
It's setting quen but point คุณบริได้อยู่เปง
ฉันไม่เป็นไรแต่คุณละเซียวไฮเดนอยากฆ่าคุณนับจะตาย คุณยังกล้ามาที่นี่อีก
เซียวให้เทียนอยากฆ่าฉันเหรอ ก็ยังมีคุณคอยปกป้องฉันไม่ใช่เหรอ
เย็นโจ อย่ามายุ่งกับฉัน
The mask kuin.
ทำไม
ซินอยู่
แยกอินนี้ไปเร็ว
ซินอยู่เธอทำอะไรอยู่ที่นี่ ฉันไม่บอกให้เธอชงชาให้ฉันเหรอ
ไปค่ะ
Linson, Roman Lacey. Bye.
ไปยานโจ
Rosé besieve simpes per prof Gary this neth.
In the Sooners. In the Spetzer down and law that can let us busy naraga.
ใช่แล้ว ฉันก็ทำอาหารกินเองนะ มีโอกาสจะทำให้กินนะ
His hum me to send me nalo.
โธ่ดูสินี่คนเยอะแยะ จับแท็กซี่ไม่ติดเลย ฉันไปส่งคุณกลับบ้านนะ
Not was the stigma drink.
กับฉันฉันยังเกรงใจไรถือว่าตอบแทนคุณที่ช่วยวิฉันไว้
Shushan Shimams Queen is your traints and Kamigari. Li Cow Straith, we test the yelling, as a token rock haduk ding zero. Nat Netster. The team. Sen you this time great tech loth this see you, sen yav two. เซียวไหเทียน ต้องซ่อนไว้แน่ๆ เขายังไม่ไว้ใจฉันเต็มที่ ต้องทำยังไงดีนะ ผู้จัดการเซียว ไม่ใช่ไปแล้วเหรอ ทำไม
Plovskep Taring Tungjing.
Five Ratu, Tam you dem friend, Ris fighting ni biten om your top either.
เจ้าแสดง the fall the why of the times dum what the reform true no matter permit curses.
In yang to just ฮันไม่ใช่คนที่จะหลอกง่ายๆ
ถ้าไม่อยากให้สวัสดิสมารบกวนได้ บอกแผนทั้งหมดของเธอมา และอีกอย่าง ฉันเป็นแค่ Mister Ting.
ใช่เองแสดง It is a strong Russian man is some corn you to you have me brace to mine and to you see Messiah.
แล้วจะดูนอร์มิกุชอร์
ถ้าอยู่จะลืม ลิสต์จะช่วยมากัง
ยูมาไล
ยืมพัน
แกฟิตตอนสบายเฮาเนื่องจากเป็นวลีภาจีนเฉพาะ กัปตัน บอกฉันว่าต้องทำอะไรบ้าง
Is string is in ta.
เซียวให้ผิงไอสวงเทียฆ่าฉันให้ธอร์เขาคือศัตรูรวมสวอล
That.
หรือว่าเกิดยังนี่ยังไม่ความจริงใจของฉันเหรอ ให้ฉันช่วยคุณ บอกมา ได้เห็นเช้าใคร
เซียวไม่เทียนคันน้องแมทฉัน ฉันต้องรวบรวมหลักฐานความผิดของเขา เพื่อล้างแค้นให้น้อง
ฉันช่วยคุณจัดการไปเวเวเวได้
ไปเวเลย
ไวไวกับเซียวไฮเทียนสมคบคิดกันมาหลายปี เธอต้องรู้หลักฐานความผิดของเขามากมายแน่ แค่หาทางให้ไวพูดออกมา แล้วเราก็จับเซียวไฮเทียนได้แน่นอน แล้วคุณจะทำยังไงกับเธอล่ะ ตราบใดที่เรา
ประธานเสี่ยว ไม่ได้ไปกับคุณนายหรอคะ กลับมาเร็วจังเลย
ลูกค้าจะให้วายวายไปด้วยเท่านั้น ไม่เช่นนั้น ฉันคงได้พาคุณไปแล้ว ทำไมเหงื่อออกเยอะจัง
ห้ามปิดความสะอาดออฟฟิศฮะดิสตินินรอนิดหน่อย
เสียอยู่ คุณนี่ซื่อสัตย์จริงๆ คุณมาทำอะไรที่นี่
คุณมาทำอะไรที่เนี่ย
ทำความสมัครวิสอันทีนราทาน
ดี เก็บกวาดเสร็จก็ไสหัวไปเลย ที่รัก เมื่อวานคุณสัญญาว่าจะซื้อกระเป๋า limited edition ใหม่ ให้ฉันของอแมนดา
ชอบอะไรก็ไปซื้อมาเลย ฉันยุ่งมาก เอาการ์ดไป
ขอบคุณค่ะ
ฉันต้องไปประชุมแล้ว อยู่เงียบนะ
สวัสดีค่ะผู้หญิง ยังทราบทายกันนี่มิตรแมนเจอร์สุดมัสค่ะ คิวเนี่ยอันนั้นดูนะ ได้ค่ะ คุณผู้หญิง เราได้จองแสงดวงดาวระยิบระยับให้คุณแล้วค่ะ สามารถมารับได้ในอีกสองวันนะคะ
เอากระเป๋าแมนดาให้ฉันเดี๋ยวนี้
ขอโทษค่ะ กระเป๋าทางช้างเผือกถูกจองแล้ว
ไปบอกเธอซะว่า กระเป๋านี้ฉันจองก่อน
อันนี้
ฉันจะดูให้รู้ว่าใครกล้าแย่งของของไปเว่ยๆนี่เธอนี่เอง ไอตัวดี
คุณคะโปรดระวังคำพูดในที่สาธารณะด้วยค่ะ
ซินอยู่ เธอมีสิทธิ์ ไอมาสอนฉันในบ้านแย่นขิงแย่งของฉัน ไอบ้างไหม
Nair, you the step sure is the weather standani dose.
กระเป๋านี้ต้องเป็นของฉัน
เธอเล่าอะไรกัน
สองคนน่ะแย่งกันจากกระเป๋าเรียนทัวร์
คุณคือ
สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าของห้างนี้เพเยนโจ
นี่เขาคือเพเยนโจเองเหรอ ท่านเพยกระเป๋านี้ฉันเป็นคนจองก่อน เธอแย่งไป ท่านอาจไม่รู้ เธอนะ เป็นเพียงหญิงรับใช้ ที่บ้านก็แม่งสามีฉัน ออกมาก็ยังจะมาแย่งของฉันอีก
อ๋อจ้า
Doing what's at scroll, but you're smaller.
ใช่เลย ฉันเป็นเจ้าของห้างนี้ มีสิทธิ์ตัดสินใจว่าจะขายสินค้าให้ใคร เธอหยาบคายแบบนี้ไม่สมควรได้รับผลงานการออกแบบของดีไซเนอร์อแมนดา
เธอแค่กระเป๋าตีพายนิก
เอาสินค้าให้คุณผู้หญิงคนนี้ ฉันจะเป็นคนจ่าย ความไม่สบายใจที่เกิดขึ้น ถือเป็นการขอโทษกัน
ห้ามทดสอบแต่ยังแดงสวยฉัน
Come house sporged smogged, renam grey, with the way, Napwith haniming thor, forbthen ding and ass.
ฉัน
Yemasris disciple.
เหมือนกันแหละ เธอไม่ทำสิ่งอะไร อยู่ไม่สุขเหมือนกันนี่นา
อย่ามาทำในนอตนกับนอเลยฉันไม่ได้สกินของแบบทาลิง This am timi thunali, you tem nizimol.
Damastro Tainsa, at fopt Heidi days.
นายนี้
เอาล่ะ ไม่แกล้งเธอแล้ว บอกมา ต่อไปมีแผนอะไร
เดี๋ยวถ้าทับจะไม่แบสตรมันยูไฟงอกงามก็พอ ยินดีด้วยนะถ่ายทำเสร็จแล้ว ผู้จัดการเสียว ฉันซื้อเข็มขัดมาให้ ลองใส่ดูสิคะ
เซียวอยู่มีนใจจังเลย เน่งเยสไร
ไม่สมัสฉันมันนาว
มันมาอะไรยังไงหน้าทบวมหมดเสาใครตีเธอ ไปเว่ยเว่ยสมัย
Tar, you just that tie.
นางนั่นมันบ้าบลิตกล้ามายุ่งกับผู้หญิงของฉัน กล้าดีจริง
Is be the perjowd kun, zin chain, and the mimei.
ใช้เวลาสั้นที่เซกเมนต์ฉันจะจัดการให้
Yacht in the gushin mac.
ซินวีคนของฉันมีอะไรจะก็พูดมา
ส่งเงินสดคืนนี้ เขาถูกฟอดอ พุทธานวันบลัดซีโซน ที่ไว้ชิงดาว
Intaded reshurun effect strength, Githamam smoward port, Takan takishman choose, rapshite zimmermi tahichurun. He's in wigwish hatmith, Tangalek tumfrying movement ning, Arvismime pure. The talk for mambi thing, and link.
ซินอวี คราวนี้ฉันจับได้แล้วว่าเธอแอบทำอะไร ฉันจะให้เซียวหายเทียนเห็นตัวตนที่แท้จริงของเธอ
Tussening mini ngunjak siu, they went off by Igor.
โอเค ขอบคุณ วันนี้ทั้งสองคนยังว่าจรอด
Embraces the most right.
ฉันหมายความว่าอะไรหรอ สองคนนี้นักเลงชู้สาว ยังจะเอาเงินของครอบครัวเหล่านี้อีก
เงินนี้ประทันซิวให้ฉันมอเราจะไปสนามบิน คุณถอยปี
คิดว่าซิงโง่เว้ยเพราะยงโฮหับแอบมีชุดมีเขา
ยืนมาฉันไม่ได้ทำเอ็นนอก
จับได้แล้ว เธอไม่เห็นลงศพ ไม่หลั่งน้ำตา
นี่ นี่มันเรื่องอะไร คุณถอยไปไปเร็วๆ ถ้าวันนี้คุณขัดขวางเรา ประธานเสี่ยวจะไม่ปล่อยคุณแน่
วันนี้ทั้งสองคนนี้ ใครก็อย่าหวังว่าจะออกไปจากที่นี่ได้ ผู้จัดการเซียวกำลังจะมาถึงแล้ว ฉันอยากเห็นสิว่า เมื่อเขามาถึงต่อหน้าเขา เธอจะยังแก้ตัวไปได้ไง ที่รัก ในที่สุดคุณก็มาแล้ว ซีนาวีนางนี่ ขโมยเงินในบ้านไป เอาไปให้ชายชู้ของมัน
คนนี้เธอเป็นคนจับเอง
ใช่ ถ้าไม่ใช่เพราะฉันสองคนเนี่ย คงจะเอาเงินหนีไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ฉันเป็นเมียหลักของตระกูลเซียว ทำแบบนี้เป็นหน้าที่
ดี ดีมาก เธออยากได้รางวัลอะไรจากโซลไอ้โง่เอ้ยมึงทำเรื่องใหญ่ของกูพังหมดเลย กูจะฆ่ามึงให้ได้
ที่รักซินยูขโมยเงินในบ้านไป เอาไปให้ผู้ชายอื่น ฉันมีคลิปเป็นหลักฐาน
ประธานเซียว
เงินนี่
เงินนี่กูให้ประธานหูใช้ที่มีความร้อนแรง นักสังเกตทางสมออินมาสุดท้ายเขาจะได้ออกนอกประเทศ มึงทำลาลีดิสเก่ง มึงพอใจแล้วใช่ไหมไปบ่เว่ยเว่ยมึงไม่อยากอยู่ในตระกูลเซียวแล้วใช่ไหม กูบอกให้รู้ไว้ กูกำจัดมึงเมื่อไหร่ก็ได้ วันนี้คุณแล้ว เรื่องที่นี่กี่ทอยจัดกันเอง
ได้
Extreme Announcement ผมควรทำยังไงดีครับท่านเสี่ยว ตำรวจไล่ล่าผมทุกที่ ผมควรไปซ่อนที่ไหนดี ท่านหู วางใจไว้ ผมจะส่งท่านไปยังที่ปลอดภัยแน่นอน ท่านเสี่ยว ปล่อยผมไปเถอะ
เซียว ให้เทียน คุณกล้าตบฉันเพื่อสาวชายคนหนึ่งได้ยังไง ฉันด้อยกว่าเธอตรงไหนกัน ไป ย่านโจ คุณมาที่นี่ทำไม หรือคุณก็มาโยเย่ฉันเหมือนกัน ผู้ชายก็เหมือนกันหมด
ผมก็ไม่ใช่คนดีจริงๆ แต่ผมทนเห็นสาวสวยสสราไม่ได้ บาดเจ็บอยู่ยังดื่มหนักขนาดนี้ คุณไม่คิดถึงชีวิตแล้วเหรอ
ยังไงก็ไม่มีใครสนใจฉันอยู่ ท่านไป เรา